ปล่อยชุดสีครับฟีโน่ ตัวเก่าครับ สภาพสวยมากครับ 90% ขึ้นเลยไม่มีแตกหักนะครับชุดนี้ หมดนี่800นะรวมจัดส่งให้ครับ แถมอันนี้ให้ด้วย เตรครับ คันนี้ยังอยู่นะพี่น้อง 4,000 ครับ คันนี้ 5,000 ครับ แล้วก็โครงที่ชุดสีที่ถอดออกเมื่อกี้ครับ โครง ฟีโน่ครับ ชุดหัวก็สวยๆเลยครับ ท่อใบละ400ครับทั้งชุด400รวมจัดส่งครับท่อ เครื่อง 1,800 ครับให้หมดเลยเครื่อง พร้อมใช้ครับ ชุดไฟก็มี ชุดไฟผมขาย250ครับ มีครบเลยกล่องไฟมีอะไรครบหมดครับรีเลย์ ให้ครบครับ250รีเลย์อยู่นี่ครับ รีเลย์ ของมันอยู่ นี่ครับรีเลย์ให้ครบชุดครับ250ชุดของมันครับ โชคก็คู่ละ250ครับรวมจัดส่งโชคหน้า โชคหลัง150ครับโชคหลัง150จัดส่งยังไม่ได้ล้างอะไรเลยครับยังไม่ได้เก็บ เครื่องตัวนี้มีเล่มทะเบียนครับเครื่องนูโว เปิดที่ 2,500 ครับรวมจัดส่ง เฉพาะเครื่องครับหรือเอาทั้งโครงเลย ผมเอา 2,800 ครับ มีคาบูให้ครับคาบูเดิม ประมาณนี้ครับ ใครขาดเดินเช่นไหนล้อเดิมก็มีครับล้อ16นิ้ว ของนูโวครับคู่ละ550ครับรวมจัดส่ง แล้วก็พวก โครงครับแต่พวกนั้นไม่มีเล่มครับ นั่น800ครับรวมส่ง มงคลนูโวครับ เดี๋ยวจะมีเวฟเข้าใหม่นะตอน อีกสักพักครับ ประมาณก่อนเที่ยงเดี๋ยวผมไปเอารถ เวฟ ใครขาดเหลือชิ้นไหนครับทักมาได้ แพ็คนี้ก็250ครับ รวมจัดส่ง แล้วก็มีล้อนี่นะครับ นี่ก็550เหมือนกัน ใครจะเอาครับ ล้อเดิมก็มีนะล้อเดิม14นิ้ว <coughs> ของฟีโน่ครับแต่ผมยังไม่ได้ถอดล้าง550เหมือนกันครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ